รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกทุกที่ที่ดีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนของดีๆที่มีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนคนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชุมชนแชมเปี้ยนครับรายการที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครับ
ชุมชนแชมเปี้ยน
เพื่อเป็นปากเป็นเสียงเป็นตัวแทนของชุมชนในการทำคอนเทนต์อวดของดีโชว์ของเด็ดในชุมชนจนต้องยกให้เป็นแชมเปี้ยน
แชมเปี้ยน
วันนี้ยังอยู่กับเราสองคนนะครับ ผมจะโลธนภัทรครับ
ค่ะ เกรซจันทรัตน์ค่ะ
นี่
วันนี้พี่เจโร่จะพาไปไหนคะ
ครับ จะพาไปเที่ยวกันที่จังหวัดราชบุรีนี่
ราชบุร
ปกติเคยไปเที่ยวบ้างไหม
ี ยังไม่เคยไปนะคะแต่ได้ยินมาว่ามีของดีของเด็ดเยอะ
ยังไม่เคยใช่ไหมอ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นะฮะซึ่งชุมชนที่ราชบุรีที่จะพาไปเที่ยววันนี้เนี่ยนะฮะชื่อว่าชุมชนเจ็ดเสมียนนั่นเองนะครับซึ่งเขาบอกว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ของที่นี่เนี่ยเป็นแบบ
อ่า ค่ะ อืม
limited edition
อุ
แน่ประมาณบอกว่ามีแค่แบบชิ้นเดียวมีแค่แบบที่นี่เท่านั้นเลยแบบนี้นะฮะน่าสนใจไหม
้ย อ่า อืมถ้าอยากได้ก็คือต้องไปที่นี่เท่านั้นอ่า
ถูกต้องถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับอินฟลูเอนเซอร์ของเรานะครับเป็นถึงประธานวิสาหกิจชุมชนเจ็ดเสมียนโฮมสเตย์นะครับคุณพลอยณภัสจันทรนั่นเองจะเป็นอย่างไรไปชมคลิปกันครับ
สวัสดีค่ะ วิสาหกิจชุมชนเจ็ดเสมียนโฮมสเตย์ยินดีต้อนรับค่ะ ตอนนี้พลอยอยู่ที่พจนาโฮมสเตย์นะคะ เป็นหนึ่งในสมาชิกของวิสาหกิจชุมชนเจ็ดเสมียนโฮมสเตย์ค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปดูนะคะ ว่าห้องพักที่นี่นะน่าอยู่แค่ไหนนะคะ ตามพลอยมาเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะก็เป็นบริเวณสวนเชอรี่หน้าพจนาโฮมสเตย์ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นพอประมาณเลยนะคะ ห้องพักของพจนาโฮมสเตย์นะคะ ห้องนี้เป็นสไตล์มินิมอลค่ะทำจากโรงนาเก่าของเรานะคะ เอามาปรับปรุงเป็นห้องพักให้กับแขกค่ะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ สไตล์ของพจนาโฮมสเตย์นะคะ เน้นความเรียบง่ายค่ะ แล้วก็มินิมอล ห้องนี้จะเป็นเตียงเดี่ยวสองเตียงนะคะ พักได้สองท่านค่ะ ตอนนี้พลอยก็อยู่ที่วิสาหกิจชุมชนเจ็ดเสมียนโฮมสเตย์แล้วนะคะ ที่นี่นะคะ นอกจากโฮมสเตย์แล้วเราก็ยังมีกิจกรรมการพิมพ์ผ้าพิมพ์ใบไม้พัสตาลักษณ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าผ้าพิมพ์ใบไม้พัสตาลักษณ์เขาทำกันอย่างไรนะคะ แต่ก่อนที่เราจะชม เดี๋ยวพลอยพาไปชมสิ่งสวยงามข้างในก่อนค่ะ ตามพลอยมาเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นโชว์รูมผ้าของพัสตาลักษณ์ค่ะ เป็นผ้าที่พิมพ์จากใบไม้ธรรมชาติเลย อย่างเช่น ผ้าผืนนี้นะคะเป็นผ้าที่พิมพ์จากใบคูนค่ะ ใบเพกา และพื้นนี้นะคะ เป็นสีพิเศษค่ะ ในฤดูกาลนี้เลยสีจากพื้นสีชำมะเลียงค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็เห็นจะเป็นชุดนี้ค่ะ ชุดนี้นะคะเราได้อัญเชิญลายของพระราชทานลงมาบน ชุดของ ยังโอท็อปนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปชมวิธีการทำผ้าพิมพ์ใบไม้พัสตาลักษ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนการห่มสีพื้นนะคะ คือเราจะทำสีพื้นสีชมพูจากคลั่งนะคะ บนผ้าพิมพ์ลายไชเท้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่นึ่งแล้วนะคะ ว่าผ้าเราเนี่ยจะออกมาสวยงามแค่ไหนนะคะ
หลังจากที่เราม้วนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมานึ่ง ในซึ้งขนาดใหญ่นะคะเราวางลงไปเลยค่ะ ให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไป แล้วเราก็ปิดฝาพร้อมทำการนึ่ง ใช้เวลานึ่งทั้งหมด เก้าสิบ นาทีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะผ้าของเราก็ได้นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูผ้ากันค่ะว่ามันสวยแค่ไหนนะคะ เปิดผ้าได้เลย ท่านที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาพิมพ์ผ้ากับพัสตาลักษณ์ได้ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสอง หมู่ ห้า ตำบลเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ หรือเข้าไปดูที่เพจพัสตาลักษณ์เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับสองอินฟลูเอนเซอร์ของเราแล้วนะฮะก็คือคุณพลอยณภัสจันทรนะครับประธานวิสาหกิจชุมชนเจ็ดเสมียนโฮมสเตย์นะครับรวมไปถึงคุณสุภัตราบัวอ่อนประธานกลุ่มสตรีพัตตาลักษณ์นั่นเองนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
น
สวัสี่ดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่พลอยกับพี่ตานั่นเองนะฮะเป็นยังไงน้องเกรซเห็นฝีไม้ลายมือในการเป็นอินฟลูเอนเซอร์
พี่พลอยค่ะ ค่ะ
สุดยอดค่ะอ่า
ขอบคุณค่ะ
เออ
เลยอยากทราบเลยว่าโฮมสเตย์พี่ออกแบบเองเลยไหมคะ
สำหรับโฮมสเตย์ของวิสาหกิจชุมชนเจ็ดเสมียนโฮมสเตย์เนี่ยเรา
อืม ครับ
ค่ะ
มีทั้งหมดถึงเก้าหลังนะคะ
โอ
พจ้นาโฮมสเตย์ก็เป็นสมาชิกหนึ่งในเก้านะคะแล้วก็ที่สำคัญปีนี้เนี่ยเราเพิ่งได้รับมาตรฐานโฮมสเตย์อาเซียนมาด้วย
ครับ อืม โอ
เป็นปี้แรกของจังหวัดราชบุรีเลยที่เราได้มาตรฐานตัวนี้
มาตรฐานมาเลยนะฮะเป็นปีแรกเขาดูเกณฑ์อะไรบ้างครับจะได้มา
ใช่ค่ะ ก็ การบริการที่พักนะคะ แล้วก็การบริหารจัดการในส่วนของโฮมสเตย์เอง
อืม ครับ
แล้วก็กลุ่มสมาชิกค่ะแล้วก็เราก็จะต้องมีเส้นทางท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
อืม ครับ อืม อืม
ผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ แล้วก็ในเรื่องของบ้านพักที่เน้นเรื่องของความสวยงามสะอาดปลอดภัย
อืม ครับ
การบริการ
อืม
โดยรวมของชุมชนด้วยค่ะ
ครับผมแล้วราคาแต่ละห้องคือยังไงบ้างอะฮะ
ถ้าในส่วนของวิสาหกิจเราราคาเดียวกันเลยค่ะก็คือห้องพักหนึ่งห้องเนี่ยก็ห้องละห้าร้อยบาทพักได้สองคนค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผม ห้าร้อยบาทเองอะแล้วพักได้ตั้งสองคนเฉลี่ย่หารมาคนละสองร้อยห้าสิบเองนะ
ใช ใช่ค่ะ
โอ้ถูกมากเลยอะ
ถูกค่ะ
เออใครได้ผ่านไปแถวนั้นก็นี่ไปพักที่นี่นะฮะ
ค่ะ แต่วันนี้ในส่วนของวิสาหกิจชุมชนเจ็ดเสมียนของเราเองเนี่ยเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลด้วยก็คือผ้าพิมพ์ใบไม้พัสตลักค่ะค่ะ
ครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ
ใช่เป็นสีธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีที่ได้ก็คือสีจากใบไม้เลย สีจากดอกไม้สีจากเปลือกไม้
ครับ ครับผมแล้วเราได้แรงบันดาลใจลายแต่ละลายมาจากไหนฮะที่เราเห็นอยู่เนี่ย
เรามอง รอบตัวเราก่อนเราอยู่ในชุมชนเจ็ดเสมียนเราก็เอาสิ่งรอบตัวเราเนี่ยค่ะ
ครับ นี่
อืม
อย่างเช่นลายเนี้ยค่ะ ก็คือลายของชุมชนเราเลย
ค่ะ
อื
ก็คือลายหัวไชเท้า
ม
หัวไชเท้า
โอ้ นี่นี่นี่หัวไชเท้าเป็นแบบนี้ ดูแล้วเหมือนไชเท้าจริงๆ แต่ว่าคงไม่ได้เอาไชเท้าจริงมาทำลายใช่ไหมฮะ
อ๋ออันนั้นมันใหญ่ไปค่ะม้วนผ้าไม่ไหว
อ๋อใหญ่ไปใหญ่ไป แล้วอย่างที่คุณพลอยใส่อยู่นี่ใช่เหมือนกันไหม
อันนี้ลายใบสักค่ะ
อันนี้ใบสัก
ใช่ค่ะ ส่วนของพี่สุภัตตานี่ลายใบมันค่ะ
ครับ ใบมันนะไม่ใช่ใบเรา
แล้วถ้าใบเขาล่ะ
ก็
ก็ให้เขาทำเอง
ให้เขาทำ
<laughs> แหม่ห้าบาทสิบบาทก็เล่น อย่างพี่ตาเองก็คือมีส่วนช่วยเยอะเลยถูกไหม
พี่ตาเขาเป็นตัวเอกค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นนางเอกเลยค่ะ
ตัวเอกเลยนะไม่ใช่แค่ช่วยนะ
ทำยังไงบ้างคะพี่ต
ใช่
ก็
า
ค่ะ
คือเป็นช่างตัดเสื้อผ้าค่ะ
อ๋อ เป็นช่างอยู่แล้ว
เวลาเราจะวางลายบนผ้าเราก็จะคิดก่อนว่าผ้าผืนนี้เราจะไปตัดอะไร
อืม
เราควรจะใช้ใบอะไรใบอะไรวางแล้วเอาไว้ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ย
อืม อ๋อ อ๋อ
เพื่อเวลาเราตัดเนี่ยลายใบไม้เราเนี่ยจะไม่หายไปเลย
ครับ โอ
มันก็จะอ้ยู่เต็มๆ
นี่
ค่ะ
ต้องผ่านกระบวนการคิดด้วยนะ ว่าจะเอาผ้าชิ้น
ใช่ค่ะ
ใช่
นี้ลายชิ้นนี้ไปตัดอะไรยังไง
เนี่ยค่ะ
ใช่
เพื่อตัดออกมาแล้วจะได้เป็นแบบเนี่ยลายสวยงามแบบ
พี่ตาเขาวางลายหมดเลย
ใช่ค่ะ
นี้แบบนี้
เราก็จะคิดลายก่อน แต่ถ้าเกิดเป็นพวกชุดดีไซน์จริงๆ
อืม
เช่นชุดประมาณนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
เราก็จะตัดเป็นชุดก่อน แล้วก็พิมพ์ทีหลัง
เป็นชิ้น
อ๋อ อ๋อ แบบนั้น
มันก็
นะคะ
ก็ได้
จะมันก็จะแบบว่ามันก็จะแบบลายก็จะแบบพอ
อ๋อ
พอดี
ให้เหมาะกับ
อื
ค่ะ
กับ
ม
ค่ะ
ชุดอะค่ะ
แล้วใช้ผ้าอะไรมาทำบ้างคะ
เป็นผ้าหลายเนื้อได้เลยค่ะ
อืม
อืม
แต่เราเน้นที่สุดก็คือเป็นผ้าฝ้ายเนื่องจากว่าในผ้าฝ้ายเนี่ยค่ะเขาจะมีการคงสภาพได้ดีในกรณีที่เราเอาไปนึ่งผ่านความร้อน
อืม อืม
แต่เป็นผ้าพวกที่เป็นโพลีเอสเตอร์เนี่ยมันอาจจะหดได้นะคะ
อื ม
ค่ะ
อ๋อ
ผ้าไหมก็พิมพ์ได้นะคะแล้วก็ที่พลอยใส่อยู่พี่ตาใส่อยู่ก็จะเป็นผ้าเลยอน
ครับอ๋อผ้าไหมก็ได้
ซึ่งเป็นอะไหล่ของผ้าฝ้ายอีกทีหนึ่ง
อา อ๋อ
ค่ะก็เอามาพิมพ์ได้ค่ะ
เพราะว่าที่เอามาโชว์ในรายการของเราตอนนี้ก็คือสีสันแบบสวยงามมากใช่ไหมแล้วก็สามารถนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายมากๆ
ค่ะ
มีอะไรยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็ advance ขึ้นมาเป็นกระเป๋าเป็น
ค่ะ
อืม
งานเอ่ออันนี้คือเป็นงานเศษผ้านะคะกุ๊กกิ๊กเป็น
ครับ
มีรองเท้าด้วยนะ
cover กุญแจ
อ๋อ กุญแจ
คะ
เอ่อหลักๆเลยของเราเนี่ยก็คือผ้าชิ้นค่ะตัวนี้ที่ทางคุณเซโลถืออยู่
ครับ อืมเป็นผ้าชิ้น ถืออยู่นี่ อุ๊ยลายสวยงามมากเลยนะ
อันนี้คือเป็นผ้าชิ้นที่เราจะเอามาตัดสูทตัดเดรสตัดเสื้อผ้า
อืม
อู้ นี่มาตัดสูทได้ด้วยเหรอฮะ
นะคะ ใช่ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นผ้าคลุม
ครับ
ค่ะ
อเนกประสงค์แบบนี้เลยชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย
อืม
ค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ
นี่ไปคลุมไหล่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ผ้าคลุมไหล่ค่ะ เป็นชิ้นงานชิ้นเล็ก อย่างเช่นตัวผ้าคลุมไหล่หัวไชเท้าตัวนี้
อืม ครับผม
คลุมสวยๆ เอาไว้แจกสาวก็ได้นะ
นี่ว้าว เฮ้ย สวยจริงนะ
ชิ้นนี้เล็กๆค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ มีราคาเบาราคาหนัก
ราคาหนักแล้วหนักเท่าไหร่ ถ้าหนักอืม
ก็เป็นผ้าไหม
อ่า
ผ้าไหม
ก็หลาละ สี่หมื่นห้าพัน
หลาละ สี่หมื่นห้าพัน เพราะเป็นผ้าไหมไง
ค่ะ อันนี้แพงพิเศษ
เออ อันนี้แพงพิเศษใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าธรรมดาก็ สี่พันห้าร้อย ก็ขายแล้วค่ะ
อ๋อ แต่ละลายก็คือเป็น limited edition อย่างที่บอกไปผืนเดียวในโลกเนาะเพราะว่าเป็นงานทำมืองานคราฟต์เนี่ยน้อง
ใช่ค่ะ ผืนเดียวในโลก ตัวนี้เราไม่มีสีเคมีเลย สีธรรมชาติ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
น้องเกรซอยากรู้วิธีการทำหรือยังฮะ
อยากรู้แล้วค่ะ
จะให้ท่านพิธีกรทั้งสองคนลงมือเอง
ฮะ
จริงเหรอคะ
ให้ทำเองเลยเหรอ
เดี๋ยวเรายืนกำกับ
จะรอดไหมเนี่ย
เดี๋ยวเรายืนกำกับ
อืม
วันนี้เราจะมาทดลองทำลายหัวไชเท้านะคะ
หัวไชเท้า
ลายหัวไชเท้าที่บอกว่าเป็นลาย signature
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ของชุมชนเรา
ใช่ค่ะเป็นอัตลักษณ์
ใช่ค่ะเป็นอัต
อัตลักษณ์เลย
เลย
ลักษณ์ค่ะ เริ่มจาก
ครับ
ใบไม้เลยค่ะ
ใบไม้ที่
ใบไม้
ค่ะ
เราเลือกใช้
ใช่ค่ะอันนี้
ต้องใช้ใบอะไรฮะ
อันนี้คือใบ
เหลืองปรีดียาธรค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้แทนรูปทรงของหัวไชเท้า
อื ม
แต่ว่าเหลืองปรีดียาธรเนี่ยเขาให้สีเหลือง
อ๋อ
ส่วนตัวนี้นะคะ
โอเค
เป็นใบมะยมจะให้สีขาวค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้แทนหัวไชเท้านะคะ
สีขาว อ๋อโอเค
ค่ะ
ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นใบสบู่เลือดหรือสบู่แดงเราจะใช้แทนใบของหัวไชเท้านะคะก็จะให้สีเขียว
ครับ อืม
เราก็จะไปวางตรงปลายนะคะ
อ๋อ ครับผม
อันนี้เราก็หวานๆ เราเป็นสาวหวานเนาะ เราก็ต้องมีดอกดาวกระจายค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะแต่งเติมสีเหมือนเมื่อกี้นี้ ก็จะเพิ่มความสดใสให้กับผ้า
อืมที่เราเห็น มาเริ่มเลยดีกว่าครับ
ไปช่วยกันทำ
ใช้ใบเหลืองปรีดียาธรนะคะวางลงไปเลยค่ะ
ครับ วางตรงไหนก็ได้
วางให้ทั่ว
วางตรง
ใช่ไหมฮะ
เลยค่ะวาง
ไหนก็ได้เลยค่ะแล้วแต่เลยค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะ
วางเลย
หงายหรือคว่ำ
อ่า คุณจะเป็นหงายค่ะใช่
ให้เส้นลาย
ให้
หงาย
สัมผัสใบนะคะ
เส้นลายลายใบอ่ะ
อ๋อเส้นลาย
ให้ติดกับเนื้อ
สัมผัสผ้า
สัมผัสอ๋อโอเค
ผ้าใช่ค่ะ
อันนี้เราก็จะมาวางต่อค่ะ
อันนี้วาง
เห็นไหมคะก็จะได้รูปทรงของเขาตัวนี้เป็นสีขาวของหัวไชเท้า
อันอ่า อันนี้เราก็จะวางตรงนี้นะคะ
เราก็วางลงไปเลยค่ะ
นี้นะคะ
อ๋อ
นะคะ เราก็จะวางเป็นรูปทรงของหัวไชเท้า
แค่เนี้ยก็ออกมาเป็นรูปทรงหัวไชเท้าแล้วเห็นไหม่น่ารักอ่ะน่า
ใช่ ใช ค่ะ
ใช่ค่ะ
รักอ่ะ
ใช่
แล้วก็เราเติมความสดใสของเขาด้วยดอกดาวกระจาย
อืม ครับผม
อันนี้เราวางลงไปอย่างนี้ได้เลยค่ะ
อันนี้รู้สึกจะหมด
คว่ำลงไปได้เลยค่ะ
วางได้เลย
ค่ะ
คว่ำเลยนะคะ
ใช่ค่ะพี่พลอยเอาออกให้แล้ว
จริงๆแค่นี้ก็สวยแล้วนะ อ่ะพอเราวางเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อฮะ
เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าที่เราชุบกับสีของฝางมาแล้ว
ทำไมถึงต้องเอาผ้าไปชุบกับสีมาก่อนเงี้ยฮะเพื่ออะไรครับ
เพื่อเราจะทำสีพื้นค่ะ เราก็จะวางลงไปบนผ้าเลยค่ะ
ทับไปเลยนะคะ
วางไปเลยทับเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่เราจะทำสีของพื้นเป็น
อันนี้นะ
อ๋อโอเคพอเราวางไปปุ๊บเนี่ยสี
สีชมพู
ปล่อย
พื้นที่เป็นสีขาวมันก็จะติดเป็นสีชมพูแบบ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ผ้านี้ แล้วมันก็จะเหลือเป็นเป็นลายตามใบไม้ดอกไม้ที่เราวางไว้
ใช่ค่ะ อ่ะพลาสติกปูค่ะ
พลาสติกคลุมก่อน
จ้ะ
ม้วนเลย
อันนี้เนื่องจากมันสั้นนะคะ ก็เราก็ม้วนคนเดียวก็
โอ้
ก็ได้อยู่
เหมือนแหน
จะเห็นลายเห็นไหมคะ แล้วก็สีก็ขึ้นแล้ว
อ๋อนี่ก็เป็นลายแล้วหุ้ยเร็วมากเลยอะ
เนี่ยค่ะ สีขึ้นแล้ว
โหอย่างอย่างสีชมพูนี้เราได้มาจากต้นอะไรนะครับ
เอ่อฝางค่ะ
ฝางอ่ะต้นฝาง
ฝางและคลั่งค่ะ เราจะผสมกันเนื่องจากว่าฝางเนี่ยเขาจะมีเอฟเฟกต์กับแสง
ฝางและคลั่ง
เพราะฉะนั้นเขาจะซีดเร็ว
อืม
เราก็จะผสมคลั่งลงไปให้สีเขาคงทนด้วยค่ะ
อ่า อ๋อ เนี่ยธรรมชาติล้วนเลยนะ
ใช่ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมัดค่ะค่ะ
มาตรงไหนฮะ
แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ
อ๋อเข้าไปเลยใช่ไหมฮะข้างใน
ค่ะ
อ๋อแค่นี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เราจะกันความชื้นจากข้างนอกเข้าไปสู่ตัวผ้านะคะ
อืม
เนื่องจากว่าเราจะรักษาไม่ให้มันซึม
อืม
กันส
พลาสติกตัวีนี้ใช้กันสี พลาสติกตัวนี้ใช้กันซึม
อ๋
อ่า
ค่ะ
อ
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
แล้วเราก็จะตาม
ตัวนี้เป็นการตรึงผ้า
เพื่ออะไรคะ
เราก็จะมัด
ไม่ให้มันโป่งเนี่ยทำได้แล้วเนี่ย
<laughs> หลัง
<laughs> จากตรงนี้
อ่า
แล้ว
ไปอะค่ะ เราเอาไปนึ่ง
ไปนึ่งเก้าสิบนาทีนะคะ
ครับ
ผ่านไปแล้วค่ะ
ผ่านไปแล้วเรียบร้อย
ค่ะเก้าสิบนาท
เก้าสิบนาทีชแรงมาแล้วนี่
ี
ไวมาก
เปิดได้เลย
เราเปิดได้เลยใช่ไหมฮะ
เปิดได้เลยค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวสีเห็นสีแล้วค่ะ
สีสวยอะ ไอ้สีชมพูที่เราวางไปเมื่อกี้มันให้พื้นเป็นสีชมพู
ใช่
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าใบไม้ที่เราวางไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยค่ะ
ก็จะเป็นสีนั้น
ก็จะให้เป็นสีของเขาเลยเออ่
ใช ค่ะ
ตีต่างว่าเป็นใบที่เราวางไว้เมื่อกี้
ติ๊กต่างว่า ใช่ค่ะเมื่อกี้ทำผืนเล็กได้ผืนใหญ่
แต่เหมือนกันเปรียบเลยค่ะ
แต่เหมือนกันเลยนะทำผืนเล็กได้ผืนใหญ่อันนี้นี่ยก
เนาะ
อันนี้ค่ะ
ยกเลยหรือเปล่าฮะแก๊สหนึ่งสองสาม
ใช่ค่ะ ช่วยกันเลยค่ะ
ว้าวโอ้โหสวยจังเลยอ่ะลายเนี้ยเอาไม่ใช่อ๋ออยู่นี่เหรออ๋ออยู่ในนี้อยู่ในนี้
ไม่ใช่อันนี้ค่ะ อ๋อพี่จะลองเอาอันนี้กลับไปหรือเอาอันนี้เอง
อะไรอะไร
ค่ะ
นี่คือผืนที่เราใช้งาน
ผืนที่เราทำค่ะ
ใช่ค่ะ
ลองดึงใบไม้ออกสิคะ
อ๋อแล้วดึงใบไม้
นะคะ
ใช
ออก
่
ไม่น่าเชื่อเนาะหยิบอีอก
ส
นี่เห็นไหมคะ
มาแล้วกลายเป็นสีเหลือง
อันนี้
โอ
อะไรเงี้ย
คือใบเหลืองปรีดาปรีดียธร
้
อ๋อให้เป็นสีเหลืองอย่างนี้อ๋อนี่ไงนะเป็นไชเท้าแล้วเนี่ย
ที่เราวางเมื่อกี้นี่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่เขาค่ะ
อุ๊ย
กว่าที่แบบว่าคนในชุมชนเนี่ยจะแบบ
ใช่
ทดลองผิดลองถูกมาได้ขนาดเนี้ย
หลังจากนี้ก็ต้องรออีกสามวันนะคะ
อะไรเหรอครับ
คือเราจะต้องเอาไปผึ่งก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้สีเขาแห้งนะคะ
อ๋อ
เราก็จะไป
ค่ะ
อืม
รีดค่ะให้เป็นการผนึกสีลง
โอ้โหไปรีดอีก
อื
บนผ้าให้แน่นที่สุด
ม
โอ้โหกว่าจะได้มาน่ะ
เสร็จแล้วเอาไปซัก ซักเอาสีส่วนเกินออกให้หมดนะคะ
อืม
แล้วก็ค่อยฟิกสีกันไม่ให้เขาสีตกใส่เราถึงจะได้เสื้อที่ใส่ได้นานเป็นปีๆ
อ่า อ๋อโอเค
มี
ค่ะ
นี
สีสันสว่ยมาก
สวยงาม ที่บอกว่าเป็นลาย signature ของที่นี่ลายหัวไชเท้า
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแค่ผลิตภัณฑ์หนึ่งเท่านั้นแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าฮะจะพาไปดูอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกับผลิตภัณฑ์หัวไชโป๊นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ชุมชนแชมเปี้ยนคนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน ชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
เฮ้ยนี่ สวยเนาะสวยเนาะดูดิ เห็นไหมเสื้อยืดข้างในก็คือเป็นลายหัวไชเท้าใช่ไหมเป็นลาย signature
ค่ะสวยมาก ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
ตรงผ้าคลุมไหล่ก็ใช่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ลายผ้าของเราที่เป็นแบบลายธรรมชาติก็ได้รางวัลเยอะเหมือนกัน
ลายที่เราได้รับรางวัลก็คือลายโมกมันราชบุรีเบญจสิริค่ะซึ่งเป็นไม้มงคลประจำจังหวัดราชบุรีแต่ว่าปีนี้เนื่องจากเทศกาลสงกรานต์เราก็เลยออกลายหัวไชเท้ามา
อ๋อครับ อืม อืม นี่เลย ลายนี้เลยเนี่ยอ่ะเทียบดูเหมือนปะล่ะอ่ะถือด้วยเออจริงๆเมื่อกี้เดินออกมาน่าจะถือหัวไชเท้าออกมาด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะได้อยู่ได้อยู่
ค่ะ
แต่ว่าอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะฮะที่เราได้บอกไปว่าชุมชนแห่งนี้เป็นแหล่งผลิตผลิตภัณฑ์ไชโป๊ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะเดี๋ยวอธิบายก่อนไชโป๊ คืออะไร
ไชโป๊ก็คือการนำหัวไชเท้าตัวนี้ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
หัวไชเท้าเนี่ยมันจะมีความอวบน้ำ
อืม
อืม
การทำไชโป๊ก็คือการรีดน้ำออกทำให้ไชเท้ามัน
ค่ะ
อ่า
แห้ง เราเรียกว่ากระบวนการโป๊
อ่า
ค่ะโดยการเอาไปหมักเกลือไว้
อ่า หมักเกลือไว้
นะคะ ก็จะเป็นหัวไชโป๊เค็ม
อ่า จริงๆแล้วมันก็คือเหมือนเป็นวิธีถนอมอาหารอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ สามารถที่จะเก็บรักษามันได้เป็นปี แล้วพอที่เราจะเอามาทำผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็จะเอามาดอง มาใส่น้ำตาลดองให้มันเป็นไชโป๊หวานนะคะ
ครับ อ่า
แล้วก็เอามาแตกยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างข้างหน้าเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นไชโป๊ที่เป็นหัวเลย ถ้าเราจะเอาไปทานเราก็เอาไปต้มกะทิก็ได้ เด็กๆไปโรงเรียนเช้าๆมา
ครับ อืม
ก็อาจจะเอาแบบเส้นฝอยไปผัดไข่
ครับ
ชอบม
ผมชอบนะเอาไปผั
นี้นะคะค่ะ
ากค่ะกับ
ดไข่
ร้อนๆ
เออแล้วกิน
ข้าวต้ม
เนาะ
กับข้าวต้ม กินกับข้าวสวยก็ได้
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ
ครับยำไชโป๊อ่า
ใช่ ก็จะเป็นยำไชโป๊
ครับ
ส่วนตัวนี้เนี่ยเขาก็เอาไปใส่ในก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยเขาเรียกว่าตังฉ่าย มันก็คือไชโป๊นี่แหละ
ใช่
อ๋ออันนี
ค่ะ
แห้งๆเล็กๆอ่ะจำ
้
ค่ะ
ได้ไหมที่แบบ
และ
ออกแล้วค่ะ
โรยๆโรยๆอันนี้คือใบมัน
และอันนี้ก็ใบมัน
อันนี้
ใบใบใบของหัวไชเท้า
ใบ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ครับหมายถึงว่าใบของหัวไชเท้านะฮะ
ไม่ใช่ใบ ค่ะ
หรือว่าภาษาไทยคือผักกาดดอง
ใบของเขา
อันเนี้ยบอกเลยว่า
ค่ะ
favorite ของผมมาก เอาไปต้มเป็นน้ำซุปูเขาเรียกว่าต้มผักกาดดอง
ต้มหม ค่ะ
ใช
ค่ะก็จะมีผลิตภัณฑ์ข้างเคียงอะค่ะก็
่
ครับ
คือไหนๆก็ดองแล้วก็ดอง
อืม
ดองกระเทียมโทนนี่ผู้ชาย
โอ้
<laughs> อันนี้ขิงดองช่วยย่อยนะ
ครับผม
ค่ะ
คะ
นี่มีขิงดองอีก
อันนี้ก็กระเทียมโทนเหมือนกันค่ะแต่เขาดองแบบดองแบบเจ้าเจี้ยวส่วนตัวนี้ค่ะอันนี้จะเป็นนวัตกรรมเกิดใหม่จากไชโป๊ก็คือเขาจะเอาตัวนี้ค่ะไปอบให้แห้งแล้วก็เอามาผสมกับตัวปลาสลิดแห้ง
อืม อ่า ครับ อืม ครับ
ก็เป็นการเพิ่มเนื้อตัวน้ำพริกเข้าไปก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็คือน้ำพริกไช
อืม อุ้ย
น้ำพริกไชโป
โป๊
อุ้
เขาก็มีหลาย
๊
ย
รสชาติมากนะคะ
ครับ
นี่ค่ะแล้วแต่สี
นี่มันมีสีที่แตกต่างกันออกไปนะ
ใช่มีสีก็คือแต่ละรสอะค่ะเนี่ยค่ะปลาสลิดน้ำพริกตาแดงอะไรเงี้ยน้ำพริกนรกอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ อืม อ่า
ค่ะด้านนี้อีกค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะข้างล่างนั่นคืออะไรฮะ
นี่คืออะไรคะ
ก็อันนี้จะเป็นแพ็กเกจค่ะอยู่ในกล่องนี้เลยสำหรับเป็น
อ๋อ
gift set ที่จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะแล้วลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครคะ
เอ่อเราส่งทั้งในเมืองไทยเองแล้วก็ต่างประเทศด้วย
อืม
อืมค่ะ
เรื่องของมาตรฐานโรงงานการผลิตของเราเป็นยังไงบ้างฮะ
ตัวนี้เนี่ยนะคะขออนุญาตให้ดูตรงนี้
โอ้เยอะมาก นี่ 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 ครบ
ค่ะให้ดูตรงนี้เลยค่ะอันนี้ก็การันตีได้เลยว่าหัวไชเท้าของตำบลเจ็ดเสมียนเนี่ยกว่าจะได้ห้าดาวมาใช้เวลาถึงหกสิบปีค่ะ
ครบหมดเลยอ่ะ โอ้โหหกสิบป
ไม่ใช่เพิ่งทำเมื่อีวานไม่ใช่นะคะทำมา
เอ
โอ้
หกสิบปี
อ
โหหกสิบปี
แล้ว
นี่เรามี วี ดี อาร์ ไปดูกัน
อันนี้ก็
อันนี้คืออะไรฮะ
หลังจากที่เรานำหัวไชเท้าเข้ามาแล้วนะคะเราก็จะเอามากองไว้แล้วก็เอาเกลือค่ะเห็นไหมคะเขาสาดเกลือกันตัวนี้ก็จะเป็นการรีดน้ำออกจากหัวไชเท้ามันจะมีบ่อนะคะตรงเนี้ยที่ข้างๆตัว
อืม
ค่ะ
บ่อตัวนี้นะคะจะเห็นว่ามันมีน้ำขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
น้ำตัวนี้ไม่ใช่น้ำที่เราเติมลงไปล้างหัวไชเท้านะคะ
อืม
ค่ะ
เป็นน้ำที่ออกจากหัวไชเท้า
อ๋
อ๋
ค่ะ
อ
อ
แล้วก็พอออกไปแล้วเนี่ยหัวไชเท้ามันก็จะเป็นสภาพนี้ก็คือแห้ง
แห้งเลยอืม
ตัวนี้เขาดองแล้วนะคะ
ครับ
จะมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ก่อนแล้วก็
ก็ ใช่ค่ะก็จะมาหั่นอย่างเงี้ยค่ะ
หั่นแบบนี้
อืม
หั่นเสร็จแล้วก็จะไปลงน้ำดองนะคะก็
อ่ะ
อืม
คือต้องทำความสะอาดก่อนที่จะมาหั่นนะคะไม่ใช่ว่า
ครับครับ
หั่นเลยนี่ก็จะเริ่มมาดองแล้วค่ะ
ครับ
ก็สีสันก็จะ
อืม
สวยขึ้นนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแบบแว่นแบบแว่นนี่ก็ไปผัดกะทิค่ะ
อืม อืม
ผัดกับเนื้ออร่อยมาก
เนาะ
อันนี้เนื้อแห้งนะคะ ผัดกับเนื้อแห้งตัวนี้ก็จะเป็นผักแว่นเหมือนกันค่ะอันนี้จะเป็นการดองค่ะ
โอ้น่ากิน ผักแว่น
ก็คือเอาหัวไชเท้าที่เป็นเค็มนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปนะคะ
ค่ะ
หมักเอาไว้
อ่า นี่ที่ทำเป็นยำนะฮะ
โอ้ย
ใช่ค่ะ เป็นยำแล้วค่ะ
โอ้ ดูดีนะ แค่นี้ก็แบบว่าน้ำลายสอแล้วนะ
ทานได้แล้วทานได้
ใช
กินกับข้าวต้
่
แล้วค่ะ
มอะไรอย่างงี้เนาะ
ร้อนๆ <laughs> โต้รุ่งกันเลยทีเดียวค่ะ
เออนะฮะ โอเค เอา ถึงเวลาที่น้องเกรซรอคอยแล้วฮะ
หนูเอาอันนี้ก่อนเลยเมื่อกี้เขาเพิ่งทำ
ยำใช่ไหมนั่นไง
กลิ่นกลิ่นมันรันจวนใช่ไหม
นั่นไง รันจวนมากอาชิมเลยอะตักไป
<laughs> ได้ค่ะ
ยำไชโป๊นะครับ อ่ะ ยำไชโป๊
ค่ะ
ชึบ
นี่ หอมเนอะ
กรอบด้วยค่ะ
อืม
เป็นไงมั่ง
ตัวนี้
อร่อย
เสียงแบบกรุบกริบกรุบกริบกรุบกรอบมากเลยอะ
เป็นไงคะรสชาติ
อืมอืมอืม
อร่อยอร่อยอร่อย
เนาะ
อร่อยนะ
เนาะ กรุบกรอบนะ มีความหวาน มีความเค็มปรุงมาแบบได้ดีมาก อืม
ตัวนี้ก็อร่อยนะคะ ตัวนี้ผัดไข่สำหรับเด็ก
ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมฮะ
ๆค่ะ
นี่ผัดไข่
เฮ้ยเราก็เริ่มหิวเหมือนกันแล้วนะ
อันนี้คือเราผัดมาแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ทำเมนูง่ายมากเลยนะคะ คุณเกรซก็คือแค่
ค่ะ
อืม
เตาะไข่ใส่ลงไปคลุกๆแค่นั้นเสร็จแล้ว
อืม
อันนี้อร่อยจริง
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ยอด
อร่อยจริงคือแบบความหวานของไชโป๊อ่ะพอดีมากเลย
พอดี
อืม
อ่ะ
ค่ะ พอดีค่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยอะ
อร่อยอ่ะอืม
อร่อยอะ
เออ พี่อยากให้ทานอันนี้แต่ว่าจะเผ็ดไหมอ่ะ
ได้เปิดมาเลยฮะเปิดมาเลย
ได้ค่ะ
จริงๆแค่
นี่ค่ะ อยากให้ดูเนื้อ
อืมดูดีนะ
ไหนคะ
มาค่ะ
ค่ะ
อ่ะชิมชิม
ลองค่ะ
อันนี้ลองชิมค่ะ
ชิม
ระวังเผ็ดนะคะ
ดมก่อน
ใช่
แซ่บน่าดู
แต่ไปน่าดู
เฮ้ยนี่อร่อย
อร่อยทุกรส
เอาไปทำอะไรก็อร่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือดองมาอย่างดี
อืม
เค็มก็คือแบบไม่ได้เค็มมาก
อ่าแล้วมีขายที่ไหนบ้างคะ
เอ่อตัวนี้ก็จะมีเพจของแม่บุญส่งนะคะ
อ่
แล้ว
อืม
า
ก็ตามงานของเอ่อจังหวัดราชบุรีนะ
อ่
ครับ
คะ
า
สุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวให้พี่พลอยนะครับ กับพี่ตาฝากคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
เชิญชวนไปเที่ยวที่ชุมชนของเรารวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยฮะ
ก็เชิญไปเรียนพิมพ์ผ้ากับเราได้นะคะ ทุกวันอาทิตย์ค่ะ
โอ้
สอนฟรีค่ะ สอนฟรีค่ะ สอนฟรีค่ะ
สอนฟรีทุกวันอาทิตย์
ค่ะค่ะ
นี่ไปหาพี่ตาได้เลย
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ส่วนของตำบลเจ็ดเสมียนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะคะ ก็จะเป็นงานประเพณีแห่ดอกไม้ไทยสงกรานต์ค่ะเป็นประเพณีร้อยปีของตำบลเจ็ดเสมียน
ครับ โอ้โห
ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะมีการประกวดต่างๆ
ครับโห
นอกจากรถบุปผาชาติชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระ
ครับ
ค่ะ
กนิษฐาธิราชแล้วนะคะ ก็ยังมีการประกวดธิดาดอกไม้นะคะ
อืม
แล้วก็นางงามหัวไชโป๊
อุ๊ย
นะ
นี่สนใจไปประกวดไหมฮะนางงามหัวไชโปเมื่อกี้แบบถือมาใช่เลยนะ
ได้ รับสมัครไหมคะรับสมัครไหมคะ
รับค่ะ รับยินดีเลยกำลังขาดกำลังขาดกำลังขาด
นี่ไง นี่ไง
ที่สำคัญก็คือผ้าพิมพ์ใบไม้พัสตลักษณ์เราเปิดร้านต้อนรับทุกท่านเลยค่ะที่ตำบลเจ็ดเสมียนของเรานะคะ
อืม ครับผม
หรือว่าเข้าไปชมของเราได้ที่เพจพัสตลักษณ์หรือเพจวิสาหกิจชุมชนเจ็ดเสมียนโฮมสเตย์ถ้าไปที่เพจไม่เจอก็โทรหาพอได้เลยค่ะศูนย์
ครับผม
เก้า สอง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด ค่ะ
เรียกได้ว่านี่คือของดีของเด็ดทั้งหมดของชุมชนเจ็ดเสมียน
ค่ะ
ครบเลยนะ ไปพักได้โฮมสเตย์ไปเที่ยวนะครับมีผ้าพิมพ์ลายใบไม้ธรรมชาติสวยงามแล้วก็นี่ผลิตภัณฑ์ไชโป๊แบบนี้ไปที่เดียวได้ครบจบเลยนะฮะวันนี้ขอขอบคุณพี่ตาแล้วก็พี่พลอยมากๆเลยนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่ะช่วงหน้ามีอะไรครับน้องเกรซ
ค่ะ แล้วสำหรับช่วงหน้านะคะ เรามาดูกันค่ะว่าอินฟลูเอนเซอร์คนต่อไปคือใครค่ะ กลับมาชมกันช่วงหน้าค่ะ
แชมเปี้ยนคนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน ชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะ ของรายการชุมชนแชมเปี้ยนค่ะ
ชุมชนแชมเปี้ยน
วันนี้นะคะเป็นคลิปของใครคะ และจะพาไปเที่ยวไหนคะพี่เจโร่
เป็นคลิปของคุณวรุษคุณารักษ์นั่นเองนะครับจะพาไปเที่ยววัดแต่ว่าเป็นวัดที่แบบมีสไตล์ยุโรปมากๆเชื่อไหมว่าวัดสไตล์ยุโรปเนี่ยมีอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย
อ
เอื
ม
อปกติจะเห็นแต่เป็นแบบโบราณสถานเก่าแก่ใช่ไหมเป็นวัดเก่าแก่แต่ว่านี้เป็นสไตล์ยุโรปเลยนะฮะเดี๋ยวพาไปกันที่วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารนะครับจะเป็นอย่างไรไปชมคลิปกันครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้กับผมไอซ์รัชวุฒิ ที่วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร เป็นวัดสไตล์ยุโรปแห่งเดียวในประเทศไทยครับ ข้างในมีจุดสนใจตรงไหนบ้าง เดี๋ยวผมพาไปรับชมครับ
พระอุโบสถของวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารสีเหลืองนี้จะมีความพิเศษตรงที่ ด้านหน้าบริเวณทางเข้าของพระอุโบสถจะมีมุขยื่นออกมาเป็นแบบสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ซ้อนกันสองชั้น รอบผนังพระอุโบสถจะเจาะช่องหน้าต่างเป็นลักษณะโค้งๆ แต่ปลายแหลมแบบโกธิก
เดี๋ยวเราพาไปกราบไหว้ข้างในครับ ไปชมกันครับว่า สวยงามแค่ไหน
ภายในพระอุโบสถจะประดิษฐานพระพุทธนฤมลธรรโมภาสเป็นพระประธานตกแต่งแบบ ผสมผสานศิลปะระหว่างแบบประเพณีนิยมกับแบบตะวันตกเข้าด้วยกันครับ
และที่นี้ครับก็จะมีตู้บริจาคนะครับ มีพระเครื่องมีมีสามองค์ครับ ในนี้ไม่ได้มีแค่โรงเรียนนะครับ ก็จะมีวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรด้วยครับ ศึกษาต่อ
นี่แค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ
ในระดับ
เพราะรอบๆวัดเองก็มีบรรยากาศที่ร่มรื่น
อาชีวศึกษาครับผม
เงียบสงบสุดๆ ไม่ว่าจะมาถ่ายรูปมุมไหนก็สวยทั้งนั้นครับ เหมือนกับมาเที่ยวยุโรปยังไงอย่างนั้นเลย
เป็นไงบ้างครับกับวัดไทยสไตล์ยุโรปแห่งเดียวประเทศไทย ถ้ามีโอกาสต้องมาเยี่ยมเยือนมาเที่ยวชมกันให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็เริ่มหิวนะครับ เดี๋ยว จะต้องไปหาอะไรรองท้องแล้วครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเป็นวัดยุโรปเลยนะ
เข้าใจว่าเป็นแบบโบสถ์ด้วยซ้ำ
เออเป็นโบสถ์แบบโบสถ์ยุโรปเลย
แต่จริงๆ คือเป็นวัดไทยนี่แหละแต่ว่าตกแต่งให้เหมือนสไตล์ยุโรป
เออวัดไทย ใช่ นี่เขาบอกว่าแห่งเดียวในประเทศไทยนะฮะเห็นไหมในโบสถ์ที่แบบเป็นทรงยุโรปเนี่ยข้างในก็คือมีพระพุทธรูปให้เราแบบไปกราบไหว้ได้
อ๋อ อืม
ไปเลยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตามรอยอินฟลูเอนเซอร์ของเราไปได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่ดูอยู่นะคะ อย่าลืมค่ะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ สมัครมาเป็นสมาชิกชุมชนแชมเปี้ยนของเรานะคะ แล้วก็ส่งคลิปกันเข้ามาเยอะๆค่ะ
อืม
อินฟลูเอนเซอร์ท่านต่อไปอาจเป็นคุณก็ได้ค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับอ่ะวันพรุ่งนี้นะฮะก็อย่าลืมกลับมาติดตามกับรายการของเรากันต่อนะครับแน่นอนว่าจะมีของดีของเด็ดในชุมชนเนี่ยมาฝากไม่แพ้วันนี้นะบอกว่าเด็ดแน่นอนเลยจริงๆนะครับกับรายการชุมชนแชมเปี้ยนครับเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับกับผมจโรธนภัทร
ค่ะ อ่า ชุมชนแชมเปี้ยน เกรซจันทรัตน์ค่ะ
พรุ่งนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง ห้า เอช ดี แห่งนี้นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยนทุกทุกที่ที่ดีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนของดีๆที่มีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนคนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชม